สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ เป็นตัว Back to the Future นะครับ เป็นงาน น่าจะชากระป๋อง เดี๋ยวต้องลองมาดูนะครับ นี่ครับเป็นงานนี้ ของค่ายบันได นะครับเราก็เปิด เซตหนึ่งนี่ก็จะมี5ตัวนะครับ ก็จะมี ตัวที่ใส่ ชุดอวกาศหน่อย แล้วก็บีฟไอน์สไตน์นะครับแล้วก็ด็อกแล้วก็มาร์ตี้นะครับ นี่นะครับเซตหนึ่งก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถแค่เป็นพ็อปประกอบนะครับว่า เล่นกับสเกลนี้ก็ จะเหมาะหรือเปล่า แต่เรามาลองดูตัวกันเลยนะครับก็จะเป็น5ตัวนะครับ ในเซตนี้นะครับก็จะมีตัวบีฟนะครับ ไอน์สไตน์แล้วก็เป็นมาร์ตี้ใส่ชุดอวกาศแล้วก็มาร์ตี้ภาคแรกนะครับแล้วก็เป็นด็อกอเมริบราวน์นะครับ มาดูตัว บีฟกันก่อน นี่ครับตัวบีฟ ตัวฐานนี้ก็จะเป็นฐานใสนะครับ ก็ จะมีอะไร เป็นน่าจะค่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ เป็นตัวบีฟ จริงๆฐานนี้มันแยกออกมาได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เป็นตัวใส่นะครับ แล้วเราก็ค่อยมาใส่ได้ ใส่แล้วก็จัดยืนท่าทางได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นตัวเล็กๆน่ารักนะครับ แล้วต่อไปเป็นไอน์สไตน์นะครับตัวไอน์สไตน์นี่จะไม่มีฐานนะครับ ก็ได้ตามรูปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วมีเขียนชื่อ ไอน์สไตน์นะครับ นี่ครับก็เป็นงานน่ารักน่ารักอีกงานหนึ่งนะครับสำหรับตัว หนังเรื่อง Back to the Future นะครับ ส่วนนี้ก็จะ เป็นตัวมาร์ตี้นะครับ อันนี้การลงสีก็จะออกมันๆคล้ายๆสีน้ำมันหน่อยนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ลองดูกันได้ นี่ครับลองดู ว่ารายละเอียดถูกใจหรือเปล่า นี่นะครับก็ตัวฐานก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีให้ดูนะครับเป็นฐาน ยึดติดกับหัวแล้วก็ไปที่ฐานเลยนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นตัวมาร์ตี้นะครับ ก็ลงสีได้ถือว่าดีเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับเสื้อ ก็เป็นท่าแบบ ท่าประจำตัวเลยนะครับมองนาฬิกา เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวอื่นนะครับ แล้วก็มีแว่นแต่ว่าพวกนี้จะเป็นพ็อปถอดออกไม่ได้ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น ตัวด็อกเตอร์นะครับ ก็มาพร้อมกับรีโมทบังคับรถนะครับ เนี่ยครับก็ยึดฐานเหมือนกัน มันเป็นประมาณแบบ figure หัวโตนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเขาก็จะทำมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามที่เขาจะทำได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเซตตามใบนี้นะครับ นี่นะครับ ใครชอบแบบงานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ไปลองสะสมหรือหาซื้อก็ได้นะครับ